ว่าจำตัวไหน
อันนี้ตัวอะไรลูก
นี่ตัว เจอเจอจำ
จระเข้กี่ตัวลูก
หนู
หนึ่ง อันไหนเลขหนึ่งลูก
แม่หนูที่เบบีนี้ไหม
อ่าจิ ครับ ใช่ใช่ อันไหนเลขหนึ่งชี้หน่อย
อันนี้จำ
สิบเอ็ดไม่ใช่ มีหนึ่งสองตัวก็ไม่ใช่แล้ว
นี่ไหม
ใช่ วงเลย วงกลมไปเลย
อันนี้ ทำไมไม่ได้อ่ะมันหมดใจแล้วทำไมไม่ไหน
เอาวงไปก่อน เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง วงอย่างนี้ วงแบบเนี้ยเห็นปะ วงกลมแบบเนี้ย เนี่ยวงวงล้อมรอบอย่างเงี้ยลูก
โอ้
นั่นแหละ วงเข้าไป เออ ให้หนึ่งมันอยู่ในวงกลมของเรา ใช่ใช่ วงมา อย่างนั้นแหละ
มาจำแล้ว
ครับ อันนี้มันเลขสิบเอ็ดเนี่ยลูก มันไม่ใช่เลขหนึ่ง หนึ่งมันต้องเป็นหนึ่งตัวเดียวแบบนี้ เข้าใจไหมลูก
อันนี้
อ่ะ อันนี้ อันนี้แมลงเต่าทองกี่ตัวลูก นับสิ
หนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่ะนับ อ่ะนับตรงนี้หนึ่ง
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบอะไร สิบได้อะไร
สิบเอ็ดสิบสอง
อ่าใช่ สิบสอง อันไหนเลขสิบสองลูกชี้สิ
ที่ไปไปไหน
หนึ่งกับสองลูก
เราเอา
สิบสองมีหนึ่งกับสอง อันไหนคือสิบสอง ชี้สิ
อันนี้จำ
อันนั้นเลขหกไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ไหม
ใช่ อันนั้นแหละสิบสองอ่ะ
หนูตรง
ข้างล่างตัวอะไรลูก ข้างล่างเนี่ยตัวอะไรครับ
น่ะตัวหนู
หนูมีกี่ตัวนะ
หนึ่ง สองสามสี่
อันไหนเลขสี่ครับ
ห้า
ชี้สิ
อันนี้
อันนั้นเลขสองลูก
เนี่ย แล้วอันนี้
อันนั้นเลขแปด
แล้วนี้
อันนั้นเลขหก
นี้
อันนั้นแหละเลขสี่
ทำไมนะ
ครับ